สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สาวหวึ่ง Channel นะคะ วันนี้ขึ้นไลฟ์แต่เช้า ตอนนี้เป็นเวลาตีห้าห้าสิบเจ็ดนาทีนะคะ สาวหวึ่งกับบ่าวหยองจะไปส่งขนมลูกค้านะคะ ลูกค้าสั่งขนมจะไปที่ฉะเชิงเทราไปอำเภออะไรนะบ่าวหยอง
พนมพนมสารคาม
อ๋อ ไปอำเภอพนมสารคามนะคะ เขาจะเอาไปทำบุญ วันนี้ตื่นแต่เช้าตั้งแต่ตีหนึ่งนะคะ กลัวไม่ทันลูกค้า จะไปส่งขนมกับสาวหวึ่งแล้วก็บ่าวหยองเลยเด้อ ไปจ้า เดี๋ยวบ่าวหยองมาปิดท้ายรถก่อน ไปไหนละ วันนี้ไม่มีวุ้นกะทิ ไม่ได้ทำ เพราะว่าไปส่งเขาแค่นี้พอแล้ววันนี้ค่ะ ให้ดูหน้าขนม เช้าเช้ามัวมัวหน่อย อ่า ปิดท้ายรถเลยค่ะ แวบ มัว ใบทับทิม ที่พ่อใส่รถให้ตอนมา ยังอยู่
ปิดไฟ
เดี๋ยวนะปิดไฟกัน ยังมืดอยู่เด้อทุกคน มืดตึ๊ดตื้อเลยตี จะหกโมงแล้ว อีกหนึ่งนาทีหกโมง ไปมาเบิ่งตอนเช้าเลยแห่ว่า เขานั่งทำอะไรกันสองคนนี้
ไปหาปลา
โอ้ย ไปหาปลาแต่เช้าแท้ เตรียมตัวไปหาปลาวันนี้วันอาทิตย์ โอ้ย มืดตึ๊ดตื้อยังมืดอยู่เลย มีหมอก มีหมอกด้วยเนาะเฮ้ยเนาะ ไปส่งขนมค่ะ
คุณลืมหมอ
วันนี้ลูกค้าจะไปทำบุญที่อำเภอพนมสารคาม โอ้ย มื้อนี้คือเงียบแท้
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์ไม่ค่อยมีรถเลย เธอได้เอาโทรศัพท์มาปะ
อืม
อืม ไปส่งขนมกันค่ะ ไปส่งขนมลูกค้าแต่เช้าเลยวันนี้ ไปส่งขนมกับสาวหวึ่งกับเบาหยองเด้อค่ะ ไปส่งขนมถ้วย สวัสดีคุณดูคนดูหนึ่งไอ้กี่คนหกคน ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชม <laughs> เป็นถนนบางนาตราดนะคะ ข้างบนเป็นถนนบูรพาวิถี ทางนี้ไปชลบุรี โอ้ ออกมาถนนใหญ่รถเยอะอยู่นะ หกโมงละ นัดลูกค้าไว้หกโมง หกโมงแล้วยังบ่ทันถึงบ้านลูกค้าเลย <laughs> ตื่นตั้งแต่ตีหนึ่งครึ่ง เอ้ย ตีหนึ่งครึ่งอะนะ โอ้ ลงสะพาน ยังมืดอยู่เลยหกโมงแหละ อยู่ฝั่งนู้นเหรอ เขานึกว่าอยู่ฝั่งนี้ ยูเทิร์นรถไปฝั่ง ไปฝั่งเคหะบางพลี
หมอกหมอกเลย
หมอกตอนนี้ หมอกลง
หมอกหรือฝุ่น
หมอกหรือฝุ่น <laughs> เอาดีๆ หมอกหรือฝุ่น แต่เย็นอยู่นะ ถนนบางนาตราด เป็นถนนที่ไม่เคยว่างจากรถเลย โอ้ พระมาบิณฑบาตแต่เช้าเลยคุณผู้ชมพุ่นเด้ ซ้อนมอเตอร์ไซค์อยู่พุ่นค่ะ เห็นบ่ พระออกบิณฑบาตแล้ว อุ้ยอุ้ยเบาหยองขับเบาๆแน่ สวัสดีคนดูนะคะ สาวหวึ่งบ่าวหยองจะไปส่งขนมลูกค้าจ้า ขนมถ้วย ไหนบ้านอยู่ไหน ติดถนนนี่เลยเหรอ โอ้ ถึงบ้านลูกค้าแล้ว อ๋อ หลังนี้เราเคยมาส่งอยู่นี่
อืม
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวแพนกลับ
โทรหาเรา
นี่ค่ะ บ้านลูกค้า มืดตื้อๆเลย ลูกค้ายังไม่ตื่นบ่ โทรหาดู ดูบรรยากาศถนนบางนาตราดด้วยค่ะ ฟัง ฟังเนี่ย ยูเทิร์นกลับมาจะเข้าไปที่กรุงเทพ จะเข้ากรุงเทพนะคะ ฝั่งนี้ บริษัทเอ็นไก อยู่ในเคหะบางพลี
ครับผมมาถึงหน้าบ้านแล้วครับ
บ่าวยองลงไปแล้ว บ่าวยองไปส่งขนมแล้ว สาวหวึ่งบ่ลงเด้อค่ะ ใส่ละ เดี๋ยวเบิ่งลูกค้าก่อน อ๋อ พุ่นเด้ มันอยู่ข้างหลัง โอ้ บ่เห็น เดี๋ยวให้บ่าวยองยกขนมลงกัน ให้เบิ่ง วิวถนนบางนาตราดไปพลางๆกันนะคะ โอ้ย มืดมัว มันฝุ่นหรือหมอกเนาะ มันน่ะบ่าวยองลงไปแล้ว โอ้ น่ะเห็นแต่เงาแวบๆ <laughs> เนี่ยค่ะ มาส่งขนม คือมืดแท้ วันนี้ลูกค้าเอาถ้วยไปด้วยนะคะ ไม่ได้แคะใส่กล่องให้ ปกติ ปกติถ้าไม่ได้สั่งประจำสาวหวึ่งบ่าวหยองจะไม่ให้ถ้วยไปนะคะ แต่นี่เป็นลูกค้าประจำเลยไว้ใจให้ถ้วยเขาไปด้วย เดี๋ยวตอนเย็นมาเก็บถ้วยค่ะ เพราะว่าเขาไปไกล เราลงไปด้วยดีกว่า แป๊บ สาวหวึ่งลงไปถ่ายข้างล่างเลย ถนนบางนา
มา
โอ้ยรถเยอะแล้วค่ะ รถเยอะมากเลย
ครับครับ ลูกค้าโทรมาสั่งข้าวหมากสองร้อยแล้วไปส่งข้าวหมากอีก
อ้าวเหรอ วันนี้เหรอ
เออ
อ๋อ
สามโมง
โอ้วันนี้มีลูกค้าโทรมาสั่งข้าวหมากสองร้อยเดี๋ยวสายๆไปส่งข้าวหมากแล้วก็จะไปส่งถ้วยใหญ่ที่ร้านก๋วย
เขารอรถอยู่
ร้านก๋วยเตี๋ยวด้วยค่ะ รอรถมาเอา
เออรอรถเดี๋ยวเขาบ่มีคนยก
เธอก็ยกให้เขาอะ
เออก็รออยู่
เหรอ อ๋อ เธอหันมาหน่อยสวัสดีครับหน่อย
สวัสดีครับ วันนี้วันนี้บ่าวหยองไม่ได้ขายขนมนะครับวันนี้ ขนมไม่ส่งอย่างเดียว
อ้าวแล้วไม่ได้ตังค์ไม่ได้ขายเหรอ <laughs> นี่ก็ขายส่งก็ขาย <laughs>
โอ้อากาศเย็นเลยนี่
เออ อากาศดีนะคะเนี่ยเป็นถนนบางนาตราดเนาะ
นี่รถรถมา
อ๋อรถมาแล้วค่ะรถ
เฮ้ยใช่บ่ไม่ใช่บ่
ไหนอะ ใช่หรือเปล่า มาจอดริมถนนใหญ่เลยนะคะเนี่ย
เองครับ
<laughs> แม่นละมั้งนะถอยมาแล้วนะอู้อู้อู้แวบเลยเดี๋ยวบางอย่างยกขนมให้ลูกค้า
อ้าวสวัสดีครับ มีทำบุญป่ะเนี่ย บุญไม่ได้ทำ ไม่ได้ทำด้วยอ่ะ
เรียบร้อยแล้วนะคะเนี่ยมาส่งลูกค้าเรียบร้อยแล้ว บ่าวยองมาแล้ว ปิดท้ายรถให้ด้วย ไหนปิดคลิปให้ปิดปิดปิดไลฟ์ให้หน่อยโอ้ยังมียังมีคุณผู้ชมเข้ามาชมอยู่ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามาชม วันนี้ วันนี้สายๆก็จะไปส่งข้าวหมากนะคะแล้วก็จะไปส่ง มีรถย้อนสอนมา แล้วก็จะไปส่งขนมถ้วยใหญ่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวด้วย นะคะแต่ว่า คงไม่ได้ไลฟ์ให้ชม <laughs> ส่งส่งลูกค้าเรียบร้อยแล้วได้ตังค์แล้วใช่ไหม
ร้อย
<laughs> เรียบร้อยวันนี้ได้ตังค่าค่ากับข้าวแล้ว <laughs> ได้ตังค่าแรงแล้วค่ะวันนี้ ลูกค้าโทรมาสั่งข้าวหมากเท่าไหร่
สองร้อย
สองร้อยกระปุก สองร้อยกระปุกถ้า ทำเอาวันนี้ใช่ไหม เออ ทางนี้ทางเข้าเคหะนะคะเคหะบางพลี
พอเข้าไป
โรงพยาบาลบางนาสอง
งานผับป่ามือ
อ๋อเขาไปงานผ้าป่าเอาไปเลี้ยงไปทำบุญ
บาง บางคลา
อ๋อ ไปฉะเชิงเทรา ขอบคุณนะคะที่เข้ามาอยู่เป็นเพื่อนกันมาส่งขนม เป็นเพื่อนสาวเวิงกับเบาหยองนะคะ ส่งขนมแล้วก็สิถ่ายแต่บรรยากาศซะแล้วให้เบิ่งแหม <chuckles> บ่มีหยังละ สาวหวึ่งก็สิกลับไปนอนจักคราวก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวสาย ๆ ก็สิออกไปส่งอีกรอบหนึ่ง
กินข้าวเหนียว อันนี้
เออ ไปซื้อข้าวเหนียวดีกว่า เดี๋ยวไปซื้อข้าวเหนียวที่ตลาดนางรำดีกว่า อุ๊ย ขึ้นสะพาน ขอบคุณคุณผู้ชมนะคะ ขอบคุณหลาย ๆ เด้อค่ะที่เข้ามาชม เป็นกำลังแรงใจให้สาวหวึ่งกับบ่าวหยองพ่อค้าแม่ค้าขนมถ้วย <chuckles>
ฉันก็ว่าใครฉันก็ว่าเสียงใคร ที่ไหนเดี๋ยวมาเจอหนูก็จำได้
เหรอจำได้เลยใช่ไหม
<laughs> ลูกค้าเออโอ้เขาเป็นใคร
<chuckles>
ร้านยายได้
หลานยาย
อืม
อ๋อ
เป็นร้านเอง
บางนาตราด เอ่อ ฝุ่นหรือหมอกนี่ แต่ว่าลง ออกไปข้างนอกก็เย็น ๆ อยู่เนาะ สิยูเทิร์นรถกลับแล้วเด้อค่ะ สาวหวึ่งขอบคุณหลาย ๆ เด้อค่ะที่เข้ามาเบิ่งมาชม ก็มีคลิปทำข้าวหมาก คลิปทำขนมถ้วย แล้วก็คลิปต่าง ๆ ในช่องนะคะ เข้าไปชมได้เลยเด้อ <chuckles> ฝากช่อง ฝากช่องน้อย ๆ ของสาวหวึ่ง Channel ด้วยนะคะ บริษัทนิสสัน อ่า ยูเทิร์นกลับแล้ว ทาง ทางหันหน้าไปนี่ทางไปชลบุรีเด้อค่ะ โอ๊ย บ่าวหยองก็ขี่รถตึกตัก ๆ ส่ายแหน่เด้อค่ะ จักหน่อยกล้องแหม อุ๊ย ขอบคุณคุณสุพจน์ค่ะ <chuckles> สวัสดียามเช้าครับ เจ๊คนสวยพะนะ ป๊าด เจ๊คนสวยว่าเด้ <chuckles> ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ
วันอาทิตย์รถก็เยอะ
อืม วันอาทิตย์รถก็เยอะ โอ้ รถเยอะนะเนี่ย จักนาทีล่ะนี่ ขอบคุณที่เข้ามาชมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สาวหวึ่งขออนุญาตลงไลฟ์เนาะ เดี๋ยวจะเข้าซอยแล้วค่ะ เข้าบ้านแล้ว เดี๋ยวจะไปหาข้าวเหนียว ข้าวเหนียวหมูทอด แล้วก็จะไปกินกาแฟอีกจักแก้ว แล้วก็จินอนพักสักครู่ แล้วก็ประมาณสามโมง ออกไปส่งต่อค่ะ ไปส่งที่ร้านก๋วยเตี๋ยว ร้านประจำ อุ๊ย ขอบคุณคนดูนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาดูให้กำลังใจสาวหวึ่งบ่าวหยองนะคะ เข้าซอยแล้วค่ะ นี่เป็นซอยวัดบัวโรยนะคะ ซอยวัดบัวโรย เดี๋ยวสาวหวึ่งจะเตลิดไป อัน อิหยังเกาะ ตลาดก่อนเด้อ ไปตลาดนางรำซะก่อน สิไปซื้อข้าวเหนียวหมูทอด ได้เงินค่าข้าวแล้วแหมมื้อนี้ <chuckles> เขาสแกนบ่เมื่อกี้ หรือให้เงินสด อ๋อ ให้เงินสดเหรอ ได้มาก็ไป ก็ต้องแบ่งไว้ลงทุนคือเก่าล่ะค่ะ อุ๊ย มื้อนี้ในซอยก็เงียบเดะนี่วันอาทิตย์ บริษัท ที โอ เอ อยู่ข้างหน้าบริษัท ที โอ เอ ทำสี โรง โรงสีเนาะ โรงงานสี ที โอ เอ พู้นเนาะ ของเพิ่นใหญ่คักเด้พี่น้องพู้นน่ะ แม่นเบิด โอ้ย บ่าวหยองขับรถ ขับรถจ๊ก <chuckles> เลาตื่นแต่ดึกตื่นแต่ตีหนึ่งครึ่ง เลาเลยโหลกเหลกโหลกเหลกอยู่มื้อนี้ พู้นน่ะ มอเตอร์ไซค์แซงไปละ ซอยนี้น้อยแต่ว่ารถหลายหลายเดะ
บ่หมอกอย่างว่าเนี่ย
อืม หมอก นี่ก็สิเป็นคลังสินค้านะ อุ๊ย หมอกลงคือว่าแหละ คลังสินค้ามีคลัง Shopee ด้วยเด้อในเนี้ย คลัง Shopee เนี่ย คลัง คลังสินค้าทั้งนั้นเลยค่ะ บ่อปลาสวนบักพร้าวนี่สาวหวึ่งเคยมาซื้ออยู่เดะ สวนบักพร้าวสวนเนี่ย ดับเบิลยู เอช เอ นี่แหละทางเข้าไปคลังสินค้า นี่ อุ๊ย ว่าสิลงไลฟ์ตั้งแต่อยู่พู้นแล้วบ่ทันได้ลงอยู่ <chuckles> จนมาฮอดตลาดนางรำแล้วเด้อค่ะ ยามเช้าวันอาทิตย์ของตลาดนางรำก็ยังมีร้าน อุ๊ย น้ำ ร้านน้ำเขามาขายแต่เช้าเลยเนี่ยนะ นี่เป็นศูนย์อาหาร ศูนย์อาหารของทางตลาด ตอนเช้าก็สิมีมาขาย
อ๋อพวกออกกะ
โอ้ เขาออกกะ
อืม อืม
โอเคค่ะ สาวหวึ่งขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนเด้อค่ะ ไปซื้อข้าวเหนียวหมูทอดก่อน นี่แหละ ไปซื้อร้านนี้แหละ ลางเทื่อน้องน้องพนักงานลูกลูกหลานหลานในคลังเพิ่นก็มาหากินข้าวแถวนี้ล่ะค่ะ มาฝากท้องไว้นำตลาดนี่ล่ะ ยามวัน ยามแลงออกกะจั่งซี้นะ เพิ่นก็สิมากินแถวนี้ล่ะ นี่ตลาดนางรำบางเสาธง
เอาน้ำพริกนำ
แล้วแต่สิ อุ้ย พู้นน่ะ เป็นตาแซ่บเว้ย
เอาสองห่อเนาะ
อืม มีมุมตลาดสด ของสด ของแห้ง ศูนย์อาหาร อุ๊ย สาวหวึ่งขอบคุณหลาย ๆ เด้อค่ะ ที่เข้ามาชมให้กำลังใจ เข้ามาเบิ่ง ขออนุญาตลงไลฟ์เด้อค่ะ ขออนุญาตนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีเด้อค่ะ ลงแล้วเดะ